ความหนาของขี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขี้ไม้ก็อยู่ที่บางต้นนะครับ บางต้นก็จำเป็นต้องกรีดหนานะครับ บางต้นก็กรีดบางนะครับ ความหนาของเปลือกแต่ละต้นจะกรีดไม่เท่ากันนะครับ ครับ ก็วันนี้สวัสดีนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ว่าได้ลงคลิปการใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกมา 5 วันติดเลยนะครับ 5 วันไม่ได้กรีดเลยนะครับ ยางนะครับ นี่ก็มาได้กรีดมีดแรกนะครับ มีดแรกหรือเช้าแรกนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ฝนก็ได้ตก ผมเชื่อว่าตกหลายจังหวัดนะครับ เปลือกก็จะแข็งนะครับ เพราะว่าหยุดไป 5 มีดนะครับ ไม่ได้กรีด 5 มีดนะครับ ฝนตก เปลือกก็จะกรีดยากสักนิดนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้ทายากันเชื้อราไว้นะครับ กันหน้ายางดำนะครับ เพราะที่ผมกรีดนะครับ แหล่งนี้มันที่พื้นที่มันอยู่ในหุบนะครับ อากาศมันถ่ายเท พื้นที่มันไม่ได้โล่งนะครับ เพราะว่าถ้าว่าไม่ทายากันเชื้อราไว้ก็หน้ายางก็จะดำ หน้ายางจะยุบได้นะครับ สาเหตุนี้กันนะครับ ที่ผมไม่แกะขี้ยางในถ้วยก่อนนะครับ เพราะว่ามือบางครั้งนะครับ เราต้องมาหยิบขี้ยาง หยิบเปลือกยางนะครับ เพราะว่าน้ำในถ้วยยางมันจะมีน้ำกรดผสมอยู่นะครับ ไม่อยากให้ไปโดนหน้ายางนะครับ หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ กลัวว่ามันจะมีผลระยะยาวนะครับ เพราะว่าน้ำกรดนะครับ น้ำกรดกับหน้ายางเพื่อนๆ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเกิดปฏิกิริยายังไงนะครับ มันจะทำให้น้ำยางแข็งตัวนะครับ ถ้าเราไปโดนหน้ายางหน้าไรนะครับ ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ให้น้ำกรดไปโดนหน้ายางนะครับ มีดแรกเปลือกก็จะแข็งนะครับ เพราะว่ายางไม่ได้กรีดต่อเนื่องนะครับ พักไป 5 วัน ต้องกรีดหนาสักนิด หน้ายางแห้งช้านะครับ แปลงที่ผมกรีดอยู่นะครับ เพราะว่านั่นเหมือนที่ผมบอกไป พื้นที่มันอยู่ในหุบนะครับ อากาศมันถ่ายเทไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่นะครับ อากาศนะครับ มันจะมืดนะครับ กลางวันก็จะมืดนะครับ นี่ก็เป็นยางเปลือกซ้ำนะครับ เปลือกซ้ำหมายถึงว่าเปลือกฝั่งนี้นะ ยางตายหนึ่งนะครับ ตายหนึ่งก็มาเปิดกรีดหน้าที่ว่ากรีดหน้าแรกนะครับ เปลือกก็จะบางนะครับ แต่น้ำยางก็มีอยู่นะครับ มาก็ต้องลอกขี้เส้นก่อนนะครับ เพราะว่าขี้เส้นมันจะเหนียวนะครับ หยุดกรีดไปหลายวัน ปกติผมกรีดอยู่นี่ มาจากกรีดทางใต้นะครับ ขึ้นมาสร้างสวนอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ เป็นยางจังหวัดเลยนะครับ ก็ฝนก็จะตกบ่อยบ่อยสักนิดนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวที่จังหวัดเลยนะครับ ฝนมาไวนะครับปีนี้ ความหนาของขี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช่ไหม ก็อยู่ที่บางต้นนะครับบางต้นก็ จำเป็นต้องกรีดหน้านะครับบางต้น ก็กรีดบางนะครับ ความหนาของเปลือกแต่ละต้นจะกรีดไม่เท่ากันนะครับ ขี้เส้นจะเหนียวนะครับ น้ำยางมีความข้นนะครับยึดหลายเช้า ยึดหลายมีดนะครับมาที่มีดแรกน้ำยางก็จะมีความเข้มข้นสูงนะครับ หมอกลงจัดนะครับหมอก หมอกเริ่มลุกนะครับเปิดมันเว้นมานะครับหมอก ขี้หน้าเหนียวนะครับขี้เส้น น้ำยางข้นนะครับ ขี้หน้าแข็งเปลือกเหนียวนะครับ เจ้าแรก เปลือกแข็งเปลือกเหนียว กรีดแก้ให้นะครับ เพราะว่าถ้าว่ามากรีดยางหยุดหลายมีดนะครับ กรีดให้เปลือกหนาขึ้นนะครับ กรีดให้เปลือกหนานะครับ เพราะว่าบางทีหน้ายางนะครับ เราหยุดพักไปหลายวันนะครับ หน้ายางเปลือกมันก็จะแห้ง หน้ามันก็จะดำนะครับ เราก็ต้องกรีดให้ไปให้หมดเปลือกที่มันดำมันแห้งไปนะครับ ก็มากรีดเจ้าหลัง เราก็จะกรีดง่ายนะครับ กรีดมีดหลังกรีดง่ายนะครับ เพราะบางต้นหน้ามันจะดำนะครับ หยุดติดต่อกันหลายวันนะครับ อย่างช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ ก็ภาคอีสานก็เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่นี่ก็ที่จังหวัดเลยก็เริ่มจะปลูกข้าวกัน เริ่มถึงฤดูปลูกข้าวเลยนะครับ นาบางแปลงก็ปลูกแล้วนะครับ ครับก็ วันนี้ ก็ปิดคลิปกันก่อนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็นั่นนะครับหลังจากที่ว่าหยุดกรีดมา5 วันนะครับ ไม่ได้กรีด ฝนตกนะครับฝนตกต่อเนื่อง5 วันนะครับ ก็วันนี้นะมากรีดเป็นมีดแดกนะครับ ครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ รอติดตามกันด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับผม